มาพึกษ์มันก่อน ช่วงนี้ก็มรสุมหนักอยู่พี่พักๆก่อนกัน <laughs> หนักจริงช่วงนี้หนักจริงหนักจริง
ช่วงนี้พี่ก็ต้อง พี่ก็หลายอย่างอะ
ใครเข้ามาฝากติดตามด้วยครับพี่ชาย
ราม
ครับพี่คิม
สุคุยกับเขาละแบบเขาบอกว่าเนี่ยเราบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนเก่ากลับมาเขาก็จะออกให้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากมา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ประสบการณ์เผื่อเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยหน่อยพี่มันพี่มาเนี่ย ยังไงนะพี่ยังไงนะ
คุยกับเขาไปแล้วบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาให้ผลเขาบอกว่าถ้าเกิดคนเก่ามาอย่างเงี้ยมันจะหนักใจเรื่องแบบว่า เขาไม่ได้เข้าแก๊งอะไรเงี้ย น้องก็เลยบอกว่าผมผมผมพร้อมออกให้ผมอยากเข้ามาเล่น ก็ได้เล่น story อะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่มันดูเหมือนเขาเป็นคนคั่นเวลานะพี่มันจะดีหรอ
หึ
มันจะดีหรอมันเหมือนเป็นคนคั่นเวลาเลยนะ <laughs> บอกให้
เขาจะรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่าพี่
แต่เขาเลือกเลือกแบบนี้ไงไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวจะลองลอง <laughs> ผมรู้สึกเห็นใจเขาอะลองลองคุยกับพี่ตั้มดูไหมเพราะว่าเหมือนเหมือนใคร
ใช่ต้องต้องลองคุยกับตั้ม
ใช่ใช่เพราะว่าใครใครที่เข้ามามันมันมันตอนนี้ไม่รู้ว่ามีกี่คิวอะ ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ถ้าเหมือนน้องน้องพี่พี่รับรองให้ก็น่าจะนี่แหละแต่ต้องลองคุยกับพี่ตั้มดูอะ เพราะว่าเหมือนเนี่ยฟิกจินม่อนพี่ภูมิไอ้ขวด
ฟิกไม่ได้นะไอเด็กเฮียนี่เกียน
อยากให้ฟิกเล่นอ่ะ
เออ ไอ้ฟิกฟิกเด็กเคียนี่เกรียน
ใช่
ฟิกมัน
จริง
ฟิกมันโหด
นั่นแหละก็ต้องต้องต้องรอคุยกับพี่ตั้มว่ามันต้องอยู่ที่คิวเท่าไหร่
มันโหด
ถามว่าตอนนี้มีคนต่อเยอะไหมมันก็มีเยอะนะ
วัดได้หมด
มันก็มีเยอะเหมือนกันต่อคิว
วัดได้หมดใครเก่งที่สุดอะวัดได้หมด
ต้องรอดู
เดี๋ยวลองคุย
นี่ไงอยู่นี่ไงอยู่ในประเทศเนี่ยเจ๋งสุดละ
ตั้ม
ไอ้ฟิกมึง
ได้ครับพี่ชาย
เอารู้นี่
รู้นี่แต่ถ้ามึงหลับมึงจะโหดยังไง
มึงหลบดิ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 หลบดิ
ตัวเอ๋อเลยเหี้ยฟิก
คือเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
โอ้มันยิงกูไม่โดนไอ้เหี้ยโอ้โหโดนแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยช่วยกูหน่อยดิ ช่วยกูหน่อยดิ สวย สวย สวยมาก สวยมาก เนี่ย น่าพี่เอิร์ธเดี๋ยวไว้เต็มๆเดี๋ยวเขาว่ากันพี่ชายพี่เลิฟ
ได้ได้ได้
ได้ครับขอบคุณครับพี่
ดีแล้วพี่จะได้ยังไม่ต้องเข้าแก๊งด้วย
อ๋อพี่ยังไม่เข้าตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ถ้าตี
คือคือคือว่าผม
น่าจะเข้าไปเล่น
คิดอยู่เพราะว่าสาวมงโคไป เอส เอ็ม ดี เยอะผมก็แบบว่ามันมันกับน้องเลยแหละพี่แล้วก็
อ๋อโหลที่ใครเนี่ย
แล้วประเทศ ขวดพี่ขวด
อ๋อขวดว่าไง
คือก็คือผมผมผมเห็นน้องผมไปเข้า เอส เอ็ม ดี เยอะแต่ผมผมยังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าผมจะเข้า เอส เอ็ม ดี ครับพี่ ผมก็พูดถึงมันก็อยากกลับบ้านอยู่แหละแต่ว่ามันไม่มีเพื่อนตามมาด้วยเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดอยู่ว่า
อืม
จะยังไงดีอย่างเงี้ยครับพี่แล้วผมเหมือนเดิมเหมือนดับเบิลเฮดนะครับพี่
อืมอืมเข้าใจเข้าใจเอาแต่เอาเอาที่ขวดโอเคเลยก็ได้
ห้าสิบครับพี่ตอนเนี้ย
ใช่ไหมถ้าถ้าขวดแบบว่าเออลังเลขวดไปอยู่กับเพื่อนก็ได้พี่ไม่ได้ว่าเพราะว่า คือนั่นแหละถ้าถ้ามันมันมาแล้วมันมัน
เกรงมันมันเกรงใจดับเบิลเฮดด้วยกันด้วยแหละพี่คน
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเอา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 ที่เราสนุกเลยเพราะว่าถ้าเหมือนเราเรามานี่ใช่ไหมเดี๋ยวเราเหมือนอยากอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยพี่เข้าใจ feel นั้นเล่นตอรี่อยู่กับเพื่อนใช่ไหมล่ะ น่าขวดไป
พี่มันแบบ
หมายถึงว่าเหมือนเหมือนเออเหมือนถ้าเราแบบลังเลใช่ไหมเหมือนถ้าสองใจลังเลอย่างเงี้ย คือคือจะพูดไงเดียคือถามว่าจากตอนนั้นอยากให้ขวดเข้ามาไหมก็อยากแหละแล้วก็เออคนในแก๊งก็โอเคกันแต่ถ้าเหมือนขวดอยากเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะเหมือนเหมือนตอนนี้ยังสองใจอยู่อะไรเงี้ยก็ ก็อยู่กับเพื่อนก็ได้พี่ไม่ได้ว่าอะไรอันนี้เข้าใจเข้าใจขวดอยู่
โอเคครับพี่ผมงั้นผมขอเป็น เอส เอ็ม ดี นะครับพี่
ได้ครับได้ครับ
เหมือนเดิมนะครับพี่พี่
ได้ครับเอา เอาไปซะละ เบอร์อะไรวะเนี่ย เอามันตัดกูอย่างไวเลยกูนึกว่าสายขาครับ
ฮัลโหลครับพี่ชาย
ครับว่าไงน้อง
เอาใบเบย์ห้าเมตรพี่
ได้ได้เบลล่างเลย
ได้พี่ได้ผมอยู่เลยเบลล่าง
ก็ดีแล้วเออมันมาบอกมันจะได้ไม่ลังเลไง อืม ก็ดีแล้วที่มันมาบอกอ่ะมันจะได้ไม่ลังเลให้ ดีแล้วดีแล้วที่น้องมาบอกอะดีแล้ว อ๋องั้นแสดงว่าไอ้สาวอังโพก็น่าจะไป เอ็ม ดี เยอะอยู่นะใช่ไหม ใครเข้ามาฝากกดติดตามด้วยครับพี่ชาย เคยได้ยินว่าถ้าเราชอบสองอย่างในเวลาเดียวกันให้เลือกอันที่สองเพราะถ้าชอบอันแรกจริงจะไม่มีทางชอบสองใช่ครับใช่ใช่ อืม อุ้ยเดดพูลไอ้สัตว์ ไวเบใช่ไหมหนุ่ม
ใช่พี่ใช่
ห้าเมตรเท่าไหร่อ่ะ
ห้าเมตรเอ่อหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นพี่
ห้าหมื่นอ่าเลขหนึ่งสามหกหกครับ เอาไปตีอะไรเนี่ย
ตีบูมีดพี่ตีแตกไปสามทีละ ต่อเลยนะพี่
หนึ่งสามหกหก
ครับขายข้าวครับแถวนี้มีใครเอาข้าวไหมครับ
ได้ได้พี่เอาได้พี่เอา
แป๊บนะพี่
เอาครับสองพันแปดนะ
ได้ครับหนึ่งสามหก
แล้วมันก็ใช้อะไรนะไอ อันนั้นด้วยใช่ไหม กระท่อมกับวีดใช่ไหม
เลขอะไร
ใช่
เลขหกหนึ่งเอ้ยหกหนึ่งหนึ่งพี่
ก็ว่าอะไรนะมันนะ
อ่ะไปตีไปเดี๋ยวกูยุเดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้แหละไปเดี๋ยวรอผมซื้ออีกไป ไปตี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 ไป
เดี๋ยวต้องครับ
พี่พี่ พี่มีปูนขายผมป่ะ
ปูหนอ
ใช่
ไอ้ดาไอ้ดาไฮมีอยู่มั้งลองถามมาดูเลยไอ้คนเนี้ย
อันนั้นพี่
ไม่เป็นไร
หนึ่งสี่สอง
ไอ้ดาไฮดาไฮ
ว่าไงพี่
มึงมีปูนขายไหมป่ะมันจะซื้อปูนเนี่ย
ไม่มีปูนอ่ะดิ
หนุ่มละโพสต์รับเลยก็ได้มั้งพี่ว่า
ได้พี่เดี๋ยวผมลองโพสต์ดู
ดาไฮมีหอยขายพี่ป่ะสักอันหนึ่ง
หอยเอ้ยหอยไร
หอยไอ้ไข่มุกเขียว
หอยอ๋อไม่มีพี่ไม่มี
เอาข้าวหน่อยน้องอ่า สัก
เอากี่กล่องครับพี่ชาย
สักห้าสิบกล่อง
โอเคพี่เปล่าแล้วครับ
กระเป๋าหนึ่งสามหกหก
ตีก็ดี
เออแคบแคบ
เงินแดงเอามาสอง
สี่อันนี้สองหมื่นแปด
เฮ้ยเร็วชิบหายแล้วเงินแดงไม่มีมีขายปะ
ยี่แปดบวกยี่แปดเท่าไหร่อะดาไฮ
ห้าหมื่น
ยี่แปดยี่แปดถ้าห้าสิบกล่องก็ถ้า
ก็คือซื้อ
ถ้าห้าสิบกล่องมันแสนสี่อะพี่ผมเพิ่งขายไป
อ่ะ
โอเค
แปดแปดหมื่นสี่ใช่ไหม
แสนสี่พี่แสนสี่หมื่น
อ๋อแสนสี่หมื่นโอเคโอเค
เฮ้ยเร็วเอาให้
ห้าสิบกล่องใช่ไหม
ก้อนหนึ่ง
ได้ได้อันนี้ยี่สิบแล้ว
เลขอะไรนะพี่เปล่าเลยนะ
แบ่ง
หนึ่งสามหกหกสามสิบได้ทำอะไรในช่วงนี้
อ่ะพี่ฟาร์มอย่างเดียวเลยว่าจะขึ้นปืนอ่ะ
สี่สิบเย่รวยยังเป็นประชาชน
ไม่ขาดอะไรละครบ
ไปวิ่งไปครับ
ก็ก็พอได้พี่ชายเอาไปรถไปซื้อนู่นซื้อนี่หมดอ่ะดิ
มันนี่มันมาแล้วจะไปเข้าแก๊งไหนเนี่ยเรา
ยังไม่รู้เลยพี่ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะ
แสนเท่าไหร่นะแสนสี่
แสนสี่ใช่พี่ชาย
ไปเข้า เอ็ม ดี ไหม
เออไม่เอาอ่ะ
เย่
ไปไปก่อนเลยอะไม่เอาหรอก
เย่น่ารักจัดเลขอะไร
สองสี่เจ็ดครับเข้าไดมอนเฮดดีกว่ามั้ง
อืม
ครับ